Yamaha ZR 120 คุณพร้อมไหม มาวัดใจกัน Yamaha ZR 120
การผสมผสานของเทคโนโลยี และรูปแบบสำหรับอนาคต บุคลิกงามสง่าทุกกระเบียดนิ้ว เครื่องยนต์ทรงพลัง Honda วิ่ง โฉบเฉี่ยวเฉียบขาดสำหรับมาดเช่นคุณ Honda วิ่ง
New Suzuki Sprinter เติมเสน่ห์ด้วยท่อรีบแบบสปอร์ต เครื่อง Jet Cool พร้อมระบบ Power Up ความแรงสะใจ New Suzuki Sprinter Power Up สปอร์ตเปรี้ยวติดเขี้ยวเล็บ
ซูซูกิชื่อนี้คุณมั่นใจ
อยากได้รถครอบครัวดีๆ แต่ยังคิดไม่ออก
อีคิวซังผมรถดีๆ มันก็ต้อง เอ๊ะขอคิดดูก่อน Honda Dream สิครับ รุ่นใหม่ สวยทันสมัยยิ่งขึ้น สตาร์ทง่าย เบาแรง วิ่งนิ่มสะดวกสบาย ประหยัดคุ้มค่า เครื่องยนต์ทรงพลัง Honda Dream ขวัญใจของผู้ใช้ทุกคน ครับ เลือกรถดีๆ ก็ต้องใช้ความคิดเหมือนกัน
เลือกซื้ออย่างชาญฉลาด เลือกดรีม
ข่าวดีครับผม ชิง Honda Dream 50 คันเฮ้ยเมื่อท่านซื้อ Honda Dream วันนี้ รับคูปองตอบปัญหา และส่งมาชิงรางวัล อาจได้ Honda Dream ฟรีอีกคัน และซื้อ Honda ทุกรุ่น แจกของกำนัลฟรี ถึง 30 กันยายนนี้นะครับ
นวัตกรรมล่าสุด เครื่องยนต์ 4 จังหวะ เกียร์ออโตเมติก อัตโนมัติทุกการเคลื่อนไหว นูโว ออโตเมติก
ไม่รักไม่ได้แล้ว เทราคันนี้ ตาก็สวย บาดใจ ออกตัวแรง สบาย ซิกแซกก็คล่องตัว ใช่เลย เทียร่าเสน่ห์ท้าทายสไตล์พวกเรา
เทียร่าทะยานไกล ซิกแซกดังใจ เสน่ห์ใหม่จากยามาฮ่าสินค้าคุณภาพ
ซูซูกิเกสใหม่ จักรยานยนต์ครอบครัว 4 จังหวะ รับประกัน 3 ปีหรือ 30,000 กิ